ความจริงที่ฉันต้องการเก็บไว้ มันทำให้ฉันต้องคอยห่างเธอ ไม่กล้ามองไม่จ้องตาไม่คอยมาเจอ เดี๋ยวจะเบลอ เกิดหลุดปากอะไรไป บังเอิญคืนนั้นพระจันทร์สุดสวย บังเอิญตอนนั้นเหลือ เธอกับฉัน ทั้งสายลมและแสงดาวก็เหมือนแกล้งกัน บังคับกัน จนฉันทนไม่ไหว ไม่มีทางหนี้ ได้เลยฉันเลยต้องเอ่ยปากบอกรักเธอ รักเธอมานานแสนนานไม่อยากให้รู้ให้จำไม่อยากทำให้รำคาญ เพียงแต่คืนนั้น ทุกอย่างบอกฉัน ว่าต้องพูดความจริง ร้องได้ช่วยกันร้องนะครับ พอเธอได้รู้แล้วเธอโกรธไหม มันคงไม่ใช่เป็นความผิดฉัน ต้องโทษดาวกลัวสายลมและโทษพระจันทร์ ที่สั่งฉัน ให้ฉันต้องบอกเธอ ไม่มีทางหนี้ ได้เลยฉันเลยต้องเอ่ยปากบอกรักเธอ รักเธอมานานแสนนานไม่อยากให้รู้ให้จำไม่อยากทำให้รำคาญ เพียงแต่คืนนั้น ทุกอย่างบอกฉันว่าต้องพูดความจริง ไม่มีทางหนี ได้เลยฉันเลยต้องเอ่ยปากบอกรักเธอ รักเธอมานานแสนนานไม่อยากให้รู้ให้จำไม่อยากท ไม่รำคาญเพียงแต่คืนนั้น ทุกอย่างบอกฉันว่าต้องพูดความจริง เพียงแต่คืนนั้น ทุกทุกอย่างบอกฉัน ว่าต้องพูด ความจริง ครับผม ยังไม่หมดนะครับ เราไม่ได้มากันแค่หนึ่งเพลงนะครับ เรามีอีกเพลงหนึ่ง ที่ผมบอกไปเมื่อกี้ว่าเพื่อนสามารถกระเถิบมาเป็นแฟนได้ อยากรู้ไหมครับว่าเพลงชื่ออะไร ยังไม่รู้เหรอครับ อ่ะไปฟังกันครับคุณแม่ <laughs> อ๋อไปฟังกันครับคุณเพื่อน โอเคคุณเพื่อน เต้นได้เต็มที่เลยลูกไป ไม่มีอะไรมาก ที่เธอมองมาแบบนั้นใครๆก็ถามกัน แค่ห่วงอย่างเพื่อนทั่วไปไม่คิดอะไรมาก ที่เธอพูดมาแบบนั้นทำไมต้องไว้วัน ต้องเก็บไปคิดมากมาย Hey! ที่เธอทำลงไปมันต้องแปลว่าไงเป็นคำถามที่มันยังค้างในใจทุกคน กว่านั้นที่เธอทำกับฉันที่เธอเป็นอยู่รู้ไหม่ทำให้ใจสั่นๆรู้ไหมว่าฉันเริ่มหวั่นหวั่น No เธอ ถ้าไม่คิดแบบฉันก็อย่าทำอะไรที่ฉันต้องคิดแบบนั้นเพื่อนกันเขาคงไม่ทำแบบนี้หรือเปล่า ใครจะเป็นผู้โชคดี ฉันควรจะต้องถอย เวลาที่ได้เจอ ต้องยิ้มหรือต้องทำไงใจหนึ่งก็อยากถาม อีกใจก็ห้ามเอาไว้ไม่พร้อมจะเสียใจ ไม่พร้อมจะต้องเสียเธอทุกคน ที่เธอทำลงไปมันต้องแปลว่าไงเป็นคำถามที่มันยังค้างในใจแค่เพื่อนหรือมากกว่านั้นที่เธอทำกับฉันที่เธอเป็นอยู่รู้ ไม่ทำให้ใจสั่นๆรู้ไหมว่าฉันเริ่มหวั่นหวั่นโน้เธอ ถ้าไม่คิดแบบฉันก็อย่าทำอะไรที่ฉันต้องคิดแบบนั้นเพื่อนกันก็คงไม่ทำแบบนี้หรือเปล่า เป็นเพื่อนกันนะคะ เป็นแค่เพื่อนนะคะ ไม่เอา ทุกคนพร้อมกันนะครับ แค่เพื่อนหรือมากกว่านั้นที่เธอทำกับฉันที่เธอเป็นอยู่รู้ไหมเธอไม่ใจสั่นๆรู้ไหมว่าฉันเริ่มหวั่นหวั่นโน้เธอถ้าไม่คิดแบบฉันก็อย่าทำอะไรที่ฉันต้องคิดแบบนั้นเพื่อนกันก็คงไม่ทำแบบนี้หรือเปล่า งานหน้าไม่ดื้อนะลูก หรือเปล่า
อ่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
กรี๊ดดังๆกรี๊ดดังๆส่งเสียงให้กับ AVOCEAN และซีจ้า
ขอบคุณนะครับ Thank you, thank you everyone. Thank you, thank you.
โอ้โห หนูไหว้เหมือนนักมวยอยู่เหมือนกันเนาะ หนูไหว้สามรอบเลยเหรอคะ
พ่อเหนื่อยเลยเนี่ยลูก
อ่ เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วพอ
<laughs> พ่อเหนื่อยแล้วเนี่ยลูก
อ่ะป้าป้าแล้วเออเออ โอเค โอเคอ่ะเดี๋ยวหนูอยู่ด้วยกันตัวนี้แป๊บเดียวนะคะ
อ่ะอยู่กับป้าป้าก่อนนะป้าป้ากัน
โอเค อยู่กับป้าป่าก่อนอยู่กับป้าป่าก่อน
มามา ครับผม
สุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้ว อยากให้น้องซีฝากอะไรสักเล็กน้อยถึงแฟนๆที่มาในวันนี้
ครับผม ได้ครับผม ยังไงขอบคุณแม่ ๆ ทุกคนนะครับ แล้วก็ทางinternational fans that coming today like คือขอบคุณมาก ๆ เลยนะครับ ที่เดินทางมาหาผมวันนี้ ผมรู้ว่าบางคนอาจจะอยู่ไกลมาก ๆ ขอบคุณที่มาเชียร์ผมในวันนี้ แล้วก็หวังว่าเราจะได้เจอกันอีกนะครับ แล้วก็ ขอให้คุณแม่นะครับ อ๋อคุณเพื่อนนะครับ มีความสุขในทุกๆวันได้เจอคนที่เรารัก แล้วก็ดูแลคนที่รักให้ดีนะคะ โอเค เพราะเพื่อนอาจจะกลายเป็นแฟนได้ค่ะ
เออ
ครับผม และวันนี้ก็ขอฝาก
วันนี้
Friendly Me ด้วยนะครับวันนี้ก็เป็นเกียรติมาก
นี่
ๆ ครับที่ได้มางานนี้
ครับ
แล้วก็ใครที่อยากได้แบบโปรตีนโดยที่แบบไม่ต้องอ้วนด้วยแบบกินแล้วแบบอร่อย
ครับ ครับ เออนี่นี่แน่นี่นี่
ก็ ฝาก Friendly ด้วยนะครับ ครับผม
นี่เลย
วันนี้ก็ขอบคุณมาก ๆ เลยนะครับ ลูกที่มาหาพ่อวันนี้
<laughs> เออ
ขอบคุณนะครับโอ้ขอบคุณครับ
เอา มาโยด้วยอ่ะ
ขอบคุณครับ โอ้
น่ารักมากอ่ะ
เข้าใจแล้ว เออเห็นเขาบอกว่า
เข้าใจแล้วว่าเหนื่อยขนาดไหน
คือคนอื่นเขาบอกว่าเอ้ยลูกเราดื้อเราก็
เออ
รู้สึกเฉยๆไม่ได้ดื้อขนาดนั้น
เออ เออ
แต่พอต้องมาดูแลจริงๆก็ <laughs> เอาเรื่องอยู่
เป็นอย่างที่เขาพูดไม่ดื้อเขาเถียงได้ว่าเขาไม่
ครับผมยังไงก็ ฝากน้อง AVOCEAN ด้วยนะครับฝากน้อง
เออ
AVOCEAN ด้วยใครที่ยังไม่รู้จักชื่อน้องชื่อ
นอนอนอ
AVOCEAN ครับผม
เอ๊ะ